Welcome to ฟุกุโอกะนะครับ ตอนนี้ autumn ครับ ดูใบไม้เปลี่ยนสีกันหน่อย เป็นไงครับเพิ่ม นี่
ค่ะ
ครับผม ตอนนี้ก็กำลังขึ้นเรือนะฮะ จากคุมาโมโตะ port เนี่ยนะฮะ ไปที่ชิมาบาระนะฮะ
ชิมาบาร่า
แล้วก็เพื่อจะไปต่อนางาซากิ สุดยอดลูกลูกเราหล่นไม่รู้
บา
เสยทางไหนก็ลองดู อันนี้เป็นวัวญี่ปุ่นนะ ไม่รู้ฟังภาษาอังกฤษออกป่ะ เลยนะ อย่าว่าแต่ศุกร์เลยเสาร์อาทิตย์เลยฮะ สีแดง red color red color เป็นไงบ้างลูก
มันมีหลายสีเหรอ
ใช่ เมื่อกี้สี blue ใช่ไหม อันนี้สี red ว้าว แปลกดีเนาะ
พ่อ มันน้ำแดงเลยอ่ะ
กินไหมอ่ะ
ไม่กินหรอกอันนี้กินไม่ได้
อ้าวเหรอพ่อไม่รู้ จะเห็นว่ามือขวาฮะ ชี้ไปทางด้านบนนะฮะ ก็เปรียบเสมือนนิวเคลียร์ นะฮะ ที่ ปล่อยลงมา แล้วก็มือซ้ายนะครับ ก็สันติภาพจงอยู่กับ ชาวโลกต่อไป
เตียพาเที่ยว
เตี่ยพาเที่ยว Welcome to ฟุกุโอกะนะครับ ตอนนี้ autumn ครับ ดูใบไม้เปลี่ยนสีกันหน่อย เป็นไงครับเพิ่ม นี่
อ๋อ นี่ใบแปะก๊วยเหรอ?
ได้รถมาแล้วครับผม เป็นซูซูกินะฮะ ยังใหม่กิฟอยู่เลยนะ หมื่นสี่พันกว่าโลเอง ว้าว นี่กำลังมา set up car seat ให้ใช่ไหมครับ น้องปื้ม โอเค ทุกอย่างพร้อมนะครับ RoadTrip คิวชูนะครับ นี่ทะเบียนเราอะไรฮะหนึ่งหกห้าเจ็ดเล่นหวยกันได้ครับ สี blue ครับ ไปท่องเที่ยวกันครับ
Let's go.
ครับผมจอดรถเสร็จก็มาศาลเจ้าได้เลยครับศาลเจ้าในเมือง อ่าฟุกุโอกะนะฮะ ก็มาถึง parking ตรงนี้นะ ระวังไม้ขั้น ครับ ไปศาลเจ้ากันครับ ฟ้าเริ่มมืดแล้วห้าโมงกว่าแล้วนะฮะ อ่ะข้ามทางม้าลายหน่อย นี่ครับ โอ้ เข้ามา feeling ก็ ที่ไหนนะ เหมือนกับโตเกียวเหมือนกันนะ วัดโคมแดงอะนะครับอาซากุสะเหรอ สวยจัง แล้วก็ไฮไลท์อันนี้นะฮะ เขาบอกรูปแล้วรวยมั้ง
Wow.
อ่ะ พอดูได้จากอะไรฮะ ดูได้จากตรงนี้เลย นี่ ร่ำรวย แข็งแรง
ล้างมือบ้วนปากล้างใจกันหน่อยครับ
ล้างมือ โอเค ปิดกี่โมงไม่ไม่แน่ใจนะฮะ ตอนนี้ก็จะหกโมงแล้วห้าโมงครึ่ง ดูม้าไหมฮะ เจอแล้วลูกชาย เปิ้ม พ่อมาแล้ว ว้าว ตีละครังนะครับ โยกกันใหญ่เลย แล้วก็อย่าเยอะอย่าลืมไหว้พระ ขอพรโยนเหรียญด้วยนะครับศาสนาชินโต เหรียญมีไหมฮะเรามีเหรียญอยู่ อ่ะ
เขามีมุมตาทางนี้
สวยครับ นะฮะทางออกฮะอ่ะรูปวัวหน่อยเขาบอกว่า รูปแล้วรวย รูปรูปแล้วรวยไม่รู้ เสยทางไหนก็ลองดู
Two three
อันนี้เป็นวัวญี่ปุ่นนะไม่รู้ฟังภาษาอังกฤษออกป่ะ
รวยรวยรวย
อ่าโอเค
อ่ะกระซิบข้างหูลูก
จะได้มาเที่ยวฟุกุโอกะใหม่ ป่ะ อันนี้ก็น่าจะบอนวอยาร์ดอะไรอย่างงี้ป่ะ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพแล้วก็ข้างบนฮะเพิ่งเห็นว่าน่าจะเป็นสิบสองราศีสิบสองราศีนักษัตริย์ใช่ไหม
สิบสองนักกษัตริย์
โอเคชวดฉลูขานเถาะ เอาครับขึ้นรถไฟฟุกุโอกะกันคริสต์มาสครับซานตาคลอสมาเปิดประตูให้อ้าวโดโซ
มา
อ่ะไป ว้าว โอเคนั่งได้ไหมเนี่ยโอ้
ทุกทีเคยนั่งรถไฟแต่ที่เซ็นทรัลศาลายา
โอ้ ใช
はい、そしてね、出発前にお約束がふたつあります。まずひとつめ、汽車が動いたら席を
่
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหันไปดูทางนี้แล้ว
立たないでください。みんなお尻は椅子にくっつけたままね。で、もう一つは汽車のお外にお手手やお顔を
มีอะไรฮะ อากาศหนาว
พี่เขาเต้นบีบอย
出さないでください。はい、約束
ขา
อ๋อ
でした。はい、はい、ありがとう。
อะไรก็
あとは出発するときにみんなで出発進行ってやります。元気よくお願いします。じゃあお手手グーにしてください。はい、グーなったね。お兄さんせーのって言います。
แปลด้วยฮะ
元気よく出発進行お願いします。じゃあ行きます。
อธิบายกติกา
อ่ะ
せーの、出発進行。はい、出発します。
อ้าว ไปครับโอ้มีเสียงด้วยปูนปูน
เปิ้มเปิ้มเอาหมวกคลุมหัวหน่อยหนาวอ่ะลูก
หนาวไหมไปแล้วอ่ะ นี่ไปนี่ไปถึงไหนฮะเนี่ย
น่าจะเพิ่มนั่งรถไฟไปถึง
กี่เยนกี่เยน
ทั้งหมด ห้าร้อยเยนค่ะ
สามคนแล้ว
อ่า
ห้าร้อยเยน โอ้โหนี่ผู้ครองรอเต็มเลย bye bye เพิ่ม bye bye โอ้โหสาวๆ bye bye กันเต็มเลย อ้าว
คาวาอิคาวาอิ
คาวาอี้นะ อันนี้ก็คือบรรยากาศร้านรวงใน ใน subway นะฮะที่จะทะลุไปทางคูโคไลน์เพิ่งถึงฮะ เนี่ย เดินมาไกลมากน่าจะประมาณแบบสี่ร้อยเมตรได้นะฮะ ไกลอยู่นะ โอ้โหบรรยากาศคึกคักมากเลยทีเดียวฟุกุโอกะนะฮะ เมืองที่เจริญอันดับหกของญี่ปุ่น อยู่ไหนเอ่ยอ๋อ ตรงหน้าเห็นแล้ว น้องปื้ม let's go ตรงมาเลย ไปครับผม ไหวไหมลูกชายเก่งมากเดินเอง เดินไปรับรถกันครับที่ฮากาตะครับ อีกหนึ่งมุมครับ สวยมาก ใบไม้เปลี่ยนสีครับ โก้ย อันนี้เป็นร้านอาหารนะครับเป็นบาร์ข้างบน อันนี้เนื้อวัวส่วนต่างๆนะครับลิปองลิปอายลิ้นครับ ผมมาหัดกินลิ้นที่ญี่ปุ่นเนี่ยแหละมันอร่อยมากนะ เข้าไปข้างในแล้วครับ ว้าว โต๊ะพับเก็บได้นะครับ
ให้หยุดให้ถ่ายรูป
โอเคมาแล้วครับผมเนื้อ อือคือร้านนี้พรีเมียมแล้วราคาไม่แพงนะฮะดูจากลายเนื้อแล้ว นะฮะ ดูตู้เย็นก็ตั้งใจมากนะครับแล้วก็เมื่อกี้ลิ้นหมดไปนะคืออาหารมาแบบทีละอย่างอะ
เมื่อกี้ใช่ลิ้นเหรอ
ลิ้น
เอาเหรอ
ครับ
กินไม่รู้เลย
เวรกรรม คือนุ่มมาก
คือไม่รู้ว่าลิ้น
ดูดิฮะ คือเข้ามาทีละอย่างนะฮะแล้วก็มาทำให้แล้วก็เปลี่ยนตะแกรงทุกครั้ง นะฮะ สุดยอดมากครับแล้วราคา ห้าพันหกร้อย เยนเองฮะ ถูกมาก บรรยากาศร้านหรูหราอยู่ในฮากาตะนะฮะชั้นสิบแนะนำเลยฮะ
นี่ดูวิธีการนะคะ ม้วน
อืมนี่เขาทำให้นะ เขาก็จะเอาเนื้อที่ ผ่านไฟนะฮะย่าง อ่อนๆเขาทำให้แล้วก็มาวางบนไข่ ไข่แดงเงี้ยฮะ แล้วก็กินโอเค อ๋อแล้วก็มิกซ์กับข้าวนะฮะไหนข้าวผมอยู่ไหน ใส่ข้าวลงไปหนึ่งก้อนแบบนี้ครับ นัวแน่นอนนะครับ ด้วยไข่แดงนะครับ
มีไข่แดงด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคครับ ลุยครับ นี่เนื้อส่วนต่างๆนะครับ ต่อจากลิ้นนะครับ
เอาตะเกียบให้พ่อ
เนื้อเป็น เอ ห้า ทั้งหมดทั้งร้านนะฮะ ทีแรกผมถามว่า เอ๊ะ อันไหนคือ เอ ห้า เขาบอกทั้งหมดเนี่ยแหละฮะ เอ ห้า และ ห้าพันหกร้อย เยนนี่ เพิ่มกินไข่ดิบได้แล้ว เก่งมากฮะ เอาข้าวคลุกกับเนื้อที่ทำให้พร้อมสลัด ห้าพันหกร้อย เยนนะ สุดยอด จัดไปนะฮะ ถ้ามาฮากาตะฟุกุโอกะ อืม
One hour later.
Welcome to Fukuoka นะครับ เข้ามาในห้องนะ โอ้เหนื่อยนะ ไม่มีลิฟต์นะฮะ ชั้นสี่ จริงๆจะจองชั้นหนึ่งชั้นสองแหละแต่เต็มนะครับ
แต่ว่าเจ็ตสกีครับมันใส่ถุงเท้า
ครับ อ้าว เข้ามาเจอส้วม เหมือนมีส้วมอยู่หน้าบ้าน แต่ว่าด้านในประทับใจนะ มุมเล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้เป็นครัวนะแบบคอนโดนะครับ อยู่ได้เลย
เฮ้ยอันนี้เย็นอ่ะ
นะครับ เย็นไหมหนาวนะฮะ ประมาณ เก้าองศา สิบองศา
มันมันก็มีต้นไม้
แล้วก็อันนี้ก็เป็นที่นอนที่หลับที่นอนของเราในค่ำคืนนี้นะครับ
ไหนขอ นี่ก็ข้างนอก
ก็มีระเบียงด้วยใช่ไหม
ข้างนอกก็ข้างนอก
ไว้สูบสูบบุหรี่อะไรอย่างงี้ตากผ้าข้างนอกเนาะ อ่ะเปิดหน่อย
อ่ะทางนี้ค่ะ
ไหนๆหนาวไหม
ระวังพื้นเย็นเจี๊ยบนะ
นี่มันมีนี้ด้วย
มีรองเท้า
พื้นเย็นเจี๊ยบ
อันนี้ก็วิวนอกเมืองนะ โอเค อ๋อ แล้วก็นี่เป็นโรงแรมหรูหน่อย โรงแรมใหญ่
โอ้ท่า
นะครับ อ่ะ อันนี้ก็ห้องเรา แล้วก็แบบอยู่ได้เป็นเดือนอ่ะเนาะ
มันมีกรอบรูปด้วยนะคะ
มีเครื่องซักผ้า มีเครื่องซักผ้า
มีกรอบรูปด้วย
มีนี่อะไร อ๋อ อ๋อ ดูดอากาศ อ๋อ นี่ไง อันนี้ก็เป็นอ่างล้างมือเนาะ แล้วก็มีอาบน้ำนะครับ เป็นอ่างเล็กนะครับ พอดีคุกเข่า
อันนี้คือยานอวกาศนะครับที่เหยียบเนี่ยครับ
ไม่ใช่ยาเนาะ โอเคนะฮะ
มันมีกรอบรูปด้วย
อ่ะ เดี๋ยวเราไปยาไตกัน ไปกินอาหารริมถนนนะครับ ซึ่งบอกว่าเป็นที่เดียวในประเทศญี่ปุ่นนะครับ อาหารแผงลอย เรากำลังหาที่จอดนะฮะ เพิ่งเห็นว่ายาไตเนี่ยไม่ใช่มีแค่ริม อ่า อะไรอะริมคลองหรือริมแม่น้ำอย่างเดียวนะฮะ ตรงนี้ก็มีนะฮะ เนี่ย ตลอดแนวเนี่ย นี่คือยาไตนะฮะ ก็คืออาหารแผงลอยเนี่ยนะฮะ คนก็เยอะนะ เดี๋ยวดูมีโอกาสมากินไหม กำลังหาที่จอดรถอยู่เนาะ มาถึงแล้วฮะยาไตครับ ร้านอาหารแผงลอยในประเทศญี่ปุ่น นะฮะ เป็น เป็นแห่งเดียวในประเทศญี่ปุ่นนะฮะที่ยังเปิดให้ เป็นแผงลอยแบบนี้ได้โอ้โหอากาศหนาว อ่ะเราลองเจาะกันไปดูเต็มทุกร้านเลยล่ะฮะ ปิดดึกฮะเนี่ยกับแก้มเบียร์ มีเด็กเชียร์เบียร์ด้วย กินอะไรดีเพิ่มดูเลยเอาร้านไหนตรงไหนว่างอันนี้ซูชิเนาะ ซูชิ โต๊ะเต็มหมดเนี่ยกินอะไรกันก็ไม่รู้นะฮะ ปิ้งย่าง มีที่เดียวในญี่ปุ่นนะฮะที่เป็นแผงลอยแล้วทำกันสดๆเกี๊ยวซ่าร้านเล็กๆแบบนี้ฮะ ดูฮะดิ้งกัน นี่ครับยาวไปฮะ ดูแล้วโต๊ะเต็มเกือบหมดบรรยากาศริมน้ำ อ่ะเดี๋ยวเจอช็อปไหนชอบก็ ลองลุยกันดูอันนี้ราเมง มีลิ้นวัวด้วย ชิลเลยฮะขอเบียร์ เบียร์อุ่นๆสักแก้วหนึ่งครับ ตอนนี้ อาหารยาไตก็ทยอยมานะฮะแผงยาไต ของเรามีเนื้อสเต็กตรงนี้นะครับเป็นไงฮะรสชาติจานเอ เลิศมา อันนี้ผัดผัดผักนะผัดผักใส่กระเพาะกระเพาะหมูหรือกระเพาะวัวไม่รู้
ส่วนท้อง
ส่วนท้องฮะ อ่ามาอีกแล้ว chicken chicken โอเคน่ากิน นะฮะ บรรยากาศดีทีเดียวเป็นร้านเล็กๆนะฮะ อุณหภูมิเลขตัวเดียวนะฮะ คือถ้าไม่มีม่านนี่หนาวหนาวแย่ เบียร์อุ่นๆเอ้ยเบียร์เย็นๆโอเคฮะมีสาเกด้วย บนตู้นี่อะไรมีปลาหมึกมีกุ้งนะ ทานกันดูครับอร่อยครับอ้าวกลับมากันแล้วนะครับ โอ้โหเสียงดังลงเล้ง เพิ่งได้พอดีเลยอันนี้เป็นเนื้อนะครับแล้วก็หมู จานที่สองเมื่อกี้เพิ่งชนแก้วกันเขาไปคำไปไป นึกว่าได้น้ำเปล่าสาเกนะฮะกระดกไปเต็มที่เลย สาเก พอดีคอแห้ง ผู้คนเต็มร้านเลย นะฮะ แต่ร้านเมื่อกี้จะดูน่ากินกว่า นะฮะเป็นไงบ้างลูก อ่ะ ลองลองมากินกันดูฮะว่าร้านนี้เป็นยังไงครับ เนี่ยนะ
これは関西だけど僕関西じゃない。
ร้านที่สองแล้วฮะ เวลาลมมาทีนึงก็จะเห็นน้ำสีฟ้านะฮะ อ๋อ แล้วก็เห็นปากป่องที่มันออกมาด้วยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอลม รอลมพัดแรงๆทีนึง สรุปขึ้นมาเป็นทางตันนะฮะ พาหลงไม่รู้ขึ้นมาทำไมกัน แต่ว่าไอการหลงเนี่ยมันก็ดีนะ ทำให้เห็นอีกมุมนึงครับ ใบไม้เปลี่ยนสี แล้วก็เห็นควัน ลูกชายเสียงดัง อ้าว ทางไหนครับผม โอเคครับ ไปครับ
แต่ว่าตรงนี้ทางขึ้นทำไมอ่ะ
ครับผม ไปวิ่ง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  วิ่งเลย อันนี้ก็ช็อปอยู่ในจิโกกุนะครับ ขนมญี่ปุ่นน่าทานหมดเลยนะ ไม่รู้จะซื้ออะไรกินดี นี่ก็มีขนมนรก ดูดิ ขนมกล่องๆ ซื้อกินไม่ไหวอ่ะ นะฮะ จะหมดตัวอยู่แล้ว โออิตะ นั่นไง ข้างหน้าเจอแล้วบ่อ จริงแม่ มาดูเร็ว โอ้โห เห็นควันไหม เห็นควันไหม ตามมา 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 โอ้ว้าว บ่อแรกครับ สีฟ้าไหม โอ้ แล้วก็ชมใบไม้เปลี่ยนสีไปด้วย ดูดิสีฟ้าไหม สุดยอด ที่นี่ต้มไข่ป่ะ นี่ไงต้มไข่จริงด้วย เห็นไข่ไหมพวกเรา เนี่ยครับไข่ มี เห็นไข่ไหมฮะ ว้าว เดี๋ยวต้องกินหน่อย มาถึงนี่แล้ว เป็นไงมีไข่ข้าวต้มอยู่แม่ น้องเปิ้ม ไปกินไข่กันนะครับ เปิ้มเข้าไปในเข้าไปไม่ได้ไม่ได้นะลูก สุกเลยนะ อย่าว่าจะสุกเลยเสาร์อาทิตย์เลยฮะ ถึงแล้วครับ ผมบ่อที่สองก็เดินออกมาจาก บ่อแรกไม่ไกลนะฮะ เดินออกมานิดเดียวฮะ เดินสามนาที ก็มาถึงก็เจอโคลนผุดอย่างนี้เลยฮะ ก็เมื่อกี้หาอะไรทานกันนะครับ แล้วก็พอดีน้องปื้มเขา
ไม่เป็นไร
เขาเสียใจนิดหน่อยนะครับแต่เขาอดทน อดทนได้แล้วพ่อหาของเล่นให้ลูกใหม่
อะไร ชี้
นี่ต้นข้าวเหรอ
บอก แล้ว
มีสองบ่อ
อ๋ออ่ะไปไปไปดูบอกช่วยพ่อหน่อยลูกเดินหน่อยอ่า
เอาไปดูกัน อ่ะแม่อุ้มอ่ะ
อ่ะแม่
ไปดู
เก่งมาก คือจะแอบบอกว่าพอดีว่าของเล่น รถไฟชินคังเซ็นที่เพิ่งซื้อมาเมื่อวานเนี่ยแต่เขาชอบมากหายฮะหาไม่เจอ อ๋อลงทางนู้นนะ
มีสองบ่อ
แล้วก็จะไกล่เกลี่ยกันได้ว่า มันหาไม่เจอจริงๆอ๋อไปครับ
น่าจะมีสามบ่อเราเดิน
เขาก็บอกว่าให้กลับไปเกาะ มิยาจิมะใหม่ เกือบแล้วนึกว่าจะไม่ได้ไปเที่ยวต่อแล้ว นี่บ่ายสองโมงครึ่งนะเขาปิดทั้งหมดเนี่ยปิดห้าโมงเย็นนะฮะ ก็ขอเล่าเรื่องลูกหน่อยเนาะ โอ้โห
ยังกับของปลอมอ่ะ
แบบเป็นอย่างนี้หมดเลยเนาะ ไม่น่าเชื่อแบบธรรมชาติทำไมแบบตรงนู้นบ่อแดงบ่อเขียว
ธรรมชาติเป็นกลุ่ม
ใกล้ๆกันหมดเลยอะ แปลกจริงอะ เป็นไงมั่งลูก เป็นบ่อโคลนอะปื้ม ตอนนี้ก็รอเวลาให้อารมณ์ดีขึ้นอีกหน่อยฮะปรับมูดอยู่ เอาละครับมาถึงบ่อที่สองแล้วอันนี้บ่อนรกหรือเปล่า สีแดง red color red color เป็นไงบ้างลูก
มันมีหลายสีเหรอ
ใช่เมื่อกี้สี blue ใช่ไหมอันนี้สี
เมื่อกี้สีบลูไปแล้วค่ะลูก
red
หน้ามันแดงอ่ะแอบ
ว้าวแปลกดีเนาะ
พ่อ มันน้ำแดงเลยอ่ะ
กินไหมอ่ะ
ไม่กินหรอกอันนี้กินไม่ได้
อ้าวเหรอพ่อไม่รู้
พ่ออันนั้นน้ำเขียวเหรอ
ใช่
น้ำเขียวก็กินได้สิน้ำแดงกับน้ำเขียว
เออ
เออเหมือนที่โรงเรียนเอ็มยูติวเตอร์เรา
เออขายของให้ด้วย เอ็ม ยู Tutor ครับ มีลูกมีหลานมาเรียนกันนะครับ เอาละฮะเขาก็บอกว่าเดินจากบ่อนู้นนะแค่ห้านาทีแต่ว่า เราเช่ารถมานี่นะนะครับก็ ใช้รถให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ เดี๋ยวล็อกก่อน มาบ่อจระเข้ครับ นี่ถึงข้างหน้าเลยแต่ถ้าเดินก็ห้านาทีแหละไม่ไกลนะครับ มาดูไอ้เข้กัน เข้จะอยู่ในบ่อโคลนนะฮะไม่น่าเชื่อ คุ้มนะผมว่าที่ละห้าสี่ร้อยเยนแต่ว่า ใช่ นี่ มีนรกไหม โอ้โห มาแล้วก็ต้อนรับด้วยตัวนี้เลย บ่อนรก เบปปุครับ เดี๋ยวค่อยไปอ่านเรื่องราวในหนังสือไกด์บุ๊กนะฮะ ตอนนี้เที่ยวอย่างเดียวก่อน เนี่ย โอนิยามะจิโกกุครับ มีเข้ไหม ไหนครับ อารมณ์ดีแล้ว ข้างในเหรอครับ
ตรงนั้นยังไม่เจอเลยอ่ะ
ในในน้ำร้อนไม่มีใช่ไหมครับ ไหนอะลูก ไหนอะลูก อ้าว ตะโขงหรือเปล่า ตัวนิดนึงตะโขง
อะไร
เนี่ย
เดี๋ยวแมวตกมาแค่กินหรอก นี่อีกตัวหนึ่ง
ไหนอะ โอ้โห ไปฟาร์มจระเข้สามพรานดีกว่าฮะ
ใหญ่
บ้านบ้านอยู่สายสี่
ใหญ่กว่านี้ด้วยใช่ไหม
แต่ว่าบรรยากาศคือน่ารัก ดูแบบจระเข้ญี่ปุ่นหน้าตาน่ารักนะครับ
นี่
คาวาอี้นะ
โอ้ยนี่ตัวใหญ่ลูก
โอ้ my god
ว้าว
ปื้มปื้มดูในรูปนี้ดิปื้มดูในรูปนี้
คู่
โอ้ตัวใหญ่เลย
ปื้มดูมันจ้องดิ มันไม่ขยับ
มีแค่นี้แหละฮะ ก็น่าจะประมาณนั้น เดี๋ยวพาทัวร์หน่อย ครับผม โอเคหลับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยไปดูสามพรานดีกว่าฮะ
เฮ้ยมาดูกระดูกจระเข้
จริงเหรอครับ อ่าครับ พาพาไปหน่อยครับ
โอ้ปื้มดูตัวข้างในดิอันนั้นเขาจำลองจากของจริงนะ
อันนี้ดู ตื่นเต้นกว่าบ่อน้ำพุอีก
ไซส์ใหญ่มาก
ไหนครับ อืม น้องปื้มพาเที่ยวครับวันนี้
นี่ตัวจริงแต่
ของจริงเหรอะครับ ไหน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 
จริงเฮ้ยมีอีกตัวหนึ่ง
ไหน
ไหน
เห็นหางไหม
อ๋อ
ที่มันแอบอยู่
แม่ว่าจริงหรือปลอมไม่มั่นใจเลยน่ะน่าจะ
แอบอยู่
จริง
จริงนะ
ของจริงหลับอยู่
มันหลับอยู่
ไหนอีกตัวละลูกโอ้จริงจริงอันนี้ของจริงเลี้ยงเหมือนปลาเลย
โอเค แล้วนี่ของจริงหรือของปลอมฮะตัวเนี้ย ปื้มพ่อเห็นแล้วว่ามันมีมากกว่านี้ ด้านตัวนี้ประมาณห้าเมตรนะฮะ สุโก้ย
เจอนะ
นี่ครับ ตรงนี้นี่ครับ เข้แช่ออนเซ็น ปื้ม อ๋อ อันนี้โอเคใหญ่หน่อย เมื่อกี้เราก็ไป complain ว่าไปดูสามพราน
โอ้โหนี่เพียบเลย
มาดูเบปุก็โอเคครับ
เห็นแล้วฉี่
เคขี้เหม็นอ่ะ เคบ่อใหญ่ฮะ ไม่มีน้ำท่วมแล้วแบบหลุดเหมือนบ้านเราเนาะ โอเคนะครับ ที่นี่ก็น่าจะประมาณนี้ครับ ทีนี้ถ้าใครเลือกบ่อก็ลองเลือกดูว่าจะเสียตังค์ตรงไหนสี่ร้อยแต่ถ้าเหมาก็สองพันครับ